สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ เราอยากขยายพันธุ์ต้นมะละกอเราใช่ไหมครับ ค่าต้นมะละกอเรา ที่ลำต้นเขา มีต้นแทงออกมา แบบนี้ เราสามารถขยายโดยใช้ลำต้น ที่แทงออกมา เดี๋ยวไปรับชมวิธีขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ผมก็ไม่มีอะไรมาก เราจะขยายพันธุ์ต้นมะละกอเรา ถ้าต้นมะละกอเราแทงลำต้นออกมาแบบนี้ เราใช้ขวดน้ำ1ขวด ลวด แล้วก็คัตเตอร์นะครับ เราก็ตัดต้นมะละกอออกแบบนี้เลย ตัดแต่งกิ่งก่อนนะครับ พอเราตัดแต่งกิ่งต้นมะละกอได้แบบนี้ เราก็เอามีดเรา เฉือนเข้าไปที่ลำต้นของมะละกอเลยนะครับ เราก็เอามีดเราเฉือนเข้าไปที่ต้นมะละกอแบบนี้ พอเราเฉือนได้แบบนี้แล้ว เราก็มาตัดขวดน้ำเราเลย พอเราตัดขวดน้ำเราได้แบบนี้ เราก็เอาขวดน้ำพลาสติกเราใส่เข้าไป ตรงที่เราตัด ใส่เข้าไปแบบนี้ ดันใส่เข้าไปเลยนะครับ ดันใส่เข้าไปเลย พอเราดันใส่เข้าไป ที่ลำต้นมะละกอได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาลวด มารัด เราก็เอาลวดมารัดเลย พอเราใส่ได้แบบนี้ เราก็เอาลวด มามัด ขวดน้ำพลาสติกเราเลย ติดกับลำต้นมะละกอเลย แน่นเลยนะครับ เราก็เอาน้ำเติมเข้าไป ในขวดพลาสติกเราที่เราทำไว้ที่ต้นมะละกอแบบนี้ เราก็ทิ้งไว้แบบนี้เดี๋ยวต้นมะละกอเขาจะแทงรากออกมา ลงมาที่น้ำเรา พอแทงรากออกมาแล้ว เราก็นำต้นมะละกอเอาไปปลูกใหม่ขยายไปอีกต้นหนึ่งได้เลยครับ เดี๋ยวเราก็มาดูใกล้ๆกันเลย แล้วเขาก็จะแทงรากออกมา ทีนี้เราก็นำลำต้น เอาไปลงดินปลูกใหม่ได้อีกหนึ่งต้น เราใช้วิธีนี้ขยายต้นมะละกอได้เลยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ